สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการหาเงินนะครับออนไลน์นะครับกับ Lazada Affiliate ปี 2023 นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือว่ายังสมัคร Lazada Affiliate ไม่เป็นนะครับสามารถดูคลิปวิดีโอสมัครได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ สมัครผ่านลิงก์กับผมได้ แล้วก็รหัสส่วนตัวแนะนำของผมได้เลยใครที่สมัครผ่านรหัสแนะนำแล้วก็ลิงก์ส่วนตัวของผมเนี่ยทักมาเพื่อสามารถเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มได้นะครับ จะมีผมทำเป็นกลุ่ม Lazada เอาไว้ก็ไปเรียนรู้เพื่อสร้างรายได้กัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างที่เพื่อนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำมาประมาณ 1 เดือนนะครับเพื่อนๆก็จะมีรายได้อยู่ประมาณนี้นะครับ บางวันเราขายได้บางวันเราขายไม่ได้ แต่ถ้าเราสามารถมีรายได้เดือนหนึ่งสัก4-5,000 หรือสัก10,000เงี้ยเพื่อนๆว่าดีไหมผมว่ามันก็ดี ทีนี้พอหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมใครยังไม่สมัครสมัครได้ใต้ คลิปวิดีโอนี้มีลิงก์สมัครแล้วก็วิธีการสมัครอยู่ใต้คลิปนี้เนาะนะครับเสร็จแล้วเมื่อเราอยากขายสินค้าใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาที่หน้าหลัก นะครับแล้วเราก็มาเลือกขายสินค้านะครับ ก็จะมีสินค้าที่มีคอมมิชชั่นสูงเป็นของกินของใช้เห็นไหมครับ อย่างเช่นอย่างอันเนี้ยน้ำเห็นไหมครับเนี่ยคอมมิชชั่นที่เราจะได้รับเนี่ยสูงสุดคือ 43 บาทเลยถือว่าสูงนะครับ หรือเราขายพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าอุปกรณ์การอะไรต่างๆเห็นไหมครับเนี่ยอย่างโน้ตบุ๊กเห็นไหมครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถ้าเราขายได้เห็นไหมครับเราคอมมิชชั่นเนี่ย1,300เลยเห็นไหมครับหรือว่าเราจะไปขายมาม่าเห็นไหม300 กว่าบาท ไปขายของกินเห็นไหมทุเรียนนะครับ ทุเรียนเห็นไหมครับ4ห่อ100เห็นไหมครับอันนี้เราได้ค่าคอม16 บาทไหมเราก็ได้คอมมิชชั่นเยอะอยู่ เพียงแต่ว่าวันนี้เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เอาไปโพสที่ไหนทำคลิปยังไงหาคลิปที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยนะครับซึ่งก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับใครที่สมัครผ่านรหัสของผมเนี่ยนะครับแต่ต้องสมัครผ่านรหัสของผมนะใครที่ไม่ได้สมัครผ่านรหัสขอสงวนลิขสิทธิ์เนาะนะครับขอสงวนลิขสิทธิ์ในการเข้าเรียนเนาะโอเคไหมครับก็ขอให้ทุกคนมีรายได้กันทั่วหน้านะครับกับ Lazada Affiliate อยากมีรายได้แบบนี้นะครับต้องเรียนรู้และลงมือทำและผมมีคอร์สเรียนด้วยใครอยากเข้าไปเรียนเพิ่มเติมนะครับในทุกๆด้านก็สามารถไปเรียนรู้ได้นะครับ